ยำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยำรวมหลายๆอย่างที่ร้านมีนะครับ
อันนี้เป็นยำรวมทะเลเพิ่มไข่แดงเค็ม
ครับ
อ่ะ แม่โรยปลากรอบ ไม่
สีสันแบบว่าน่ากินมาก ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยดู จานใหญ่มาสำหรับมาครอบครัวนะเป็นเหมือนกับ Family Set นะครับ
แล้วเดี๋ยวมาอีก อันนี้คือ เซตนี้จะเป็น250 350
มีไข่แมงดา
หอยแมงภู่มีกุ้งแล้วก็มีหมูยอปลาหมึก
หมูยอปลาหมึก แม่ลืมแถมไข่แดงไข่เยี่ยวม้า
เดี๋ยวปอกให้เขาที่หลังก็ได้หรือเอาไปให้เขาทั้งลูกก็ได้ให้เขาพี่เขาปอกเอง
ไม่ถามลูกก็ได้สั่งหลายอย่าง ออฟ <laughs> อะไรติดปาก อะไรติดปาก ครีมเหรอ
แป้ง เอาไปทาแป้งที่มือ ใส่ถุงมือไม่ได้ เซ็ตคอมโบเลย
เยอะมากเลยครึ่งกะละมังนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งแม่ โรยข้าง
จานนี้ก็350
ใช่
ดู เยอะมากเลย โอเค ต่อไปจะเป็นยำปลาแซลมอนนะครับยำปลาแซลมอน
ไม่ใช่เศษแซลมอนนะ
เป็นแซลมอนยกตัวนะครับ
ลูกค้าบอกว่าพี่หั่นแซลมอนชิ้นใหญ่ พี่เอากรรไกรตัดให้หนูหน่อย
<laughs> คือเราแบบว่าเราสามารถแบบขายได้ในราคานี้ในชิ้นขนาดนี้ได้เพราะว่าเราไม่ขาดทุนเพราะว่าเราซื้อยกตัวมาไงเนาะ แต่ถ้าเราไปซื้อเป็นชิ้นอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างแพงนะขอดูหน่อยจานหนึ่งอันนี้คือจานละ100 บาทใช่ไหมปลาแซลมอนชุดละ100นี่ครับก็จะเยอะเยอะมากค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยสวยนะรูปนะ
ใช่ อ่ะ
รู้แล้วไงเอายำให้เขาก่อน
ต่อไปเป็นยำอะไรบ้าง
กุ้ง หมูยอปลาหมึก
เท่าไหร่สามอย่าง อันนี้
200
200 บาท
ใช่ แม่จานใหญ่แม่
ช่วงนี้หน้าฝนผึ้งก็จะมาแบบเยอะหน่อยนะ <laughs> ตามฤดูกาลของมัน
แต่ ของเราอยู่ในกระปุกไงไม่ต้องกลัว
แต่ของทุกอย่างเราก็แพ็คใส่กระปุกอย่างดีนะครับ ดูได้นี่ มันก็ป้องกัน
โต๊ะเดิมมาแหละ
นี่ใส่ปลาร้า
ใช่
ฉ่ำมากเลย
ชิมแล้วเมื่อวาน ชิมแต่เมื่อวาน
นะครับของทุกอย่างเราใส่ กระปุกนะครับ เพื่อป้องกัน ความสกปรกป้องกันแบบว่าฝุ่นอะไรเงี้ยต่างๆ แล้วก็น้ำแข็งโปะอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อคงความสด คงคุณภาพของ วัตถุดิบต่างๆนะครับ นี่
ฮัลโหลครับผม อ๋อหยิบให้ออฟหน่อยมือ กุ้งลวกยอ แล้วก็หอย
หมึก กุ้งลวก หมูยอ หอยอะไร
ไม่มีครับ
หอยอะไร
หอยแครงหยิบมาแล้ว กุ้งลวกหมูยอ แม่มีกุ้งแม่
<laughs>
อันนี้จานเล็กจานใหญ่อะ
แล้วเล็ก
จะวิ่งออกถนนเลยเนี่ย
มันจะเป็นยำปลาแซลมอนนะครับ
เนื้อใสมาก
อืม
พี่แล้วก็อีกจานมันเป็นยำรวมให้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเพิ่งเท เพราะว่าหมูเสร็จเดี๋ยวค่อยเท
หยิบถั่วประกอบ
โอ้ยปูม้าเนื้อสดเนื้อใสมากเลยอะ
ซื้อใหม่ทุกวัน
คือว่ายำร้านเราไม่ใช่ปูฟิตใช่ป่ะ
ใช่
เพราะปูฟิตมันจะมีรสชาติเค็มแล้วเนื้อมันก็จะแบบว่ายุ่ยๆใช่มันจะแบบว่าไม่อร่อยเหมือนปูสดนะครับเพราะปูสดมันเนื้อมันจะหวาน
เนื้อมันเละ เนื้อมันเละ
คือใครโทรมา
ไม่รู้ เดี๋ยวจะลองโทรกลับ อ้าว อะไรอ่ะ ลืมหอยนางรม
โอเค ปิดรอบแล้วนะครับ บ๊ายบาย